สวัสดีครับ นะครับสำหรับวันนี้รายการตัวตึงรถแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาขอนำเสนอนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์สัญชาติอินเดียนะครับนำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับยี่ห้อ Sonalika นะครับ Sonalika คันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งประเทศไทยเรา ชื่นชอบในสีน้ำเงินมาเป็นเวลา 70-80 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาด รุ่นนะครับเป็นขนาด 75 แรงม้านะครับหรือรุ่น WT75RX นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 3,700 นะครับ7 cc นะครับเป็นเครื่อง 3,700 นะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 278 นิวตันเมตรนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 76 ลิตรนะครับซึ่งตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับมี 2 เพลานะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับแขนยกด้านหลังก็ยกได้ 2 ตันครึ่งนะครับมีออปชั่น 3 ตันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมา นำเสนอโปรโมชั่นนะครับท่านฟังดีๆนะครับรถแทรกเตอร์ 75 แรงม้านะครับเป็นรถสำหรับงานไร่ท่านไม่เคยได้ยินราคานี้ที่ไหนมาก่อนสำหรับรถใหม่มือหนึ่งนะครับราคา รถแทรกเตอร์วันนี้อยู่ที่ 580,000 บาทนะครับ 580,000 บาทนะครับติดต่อได้ที่บริษัท ASIA จำกัดอำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเลือกได้นะครับจะเอาตัวรถอย่างเดียวก็ 580,000 เอาใบมีดดันดินหน้าด้วยก็เพิ่มไปอีก 70,000 นะครับจะเอาผานเอาอะไรก็สั่งเราได้นะครับสำหรับราคานี้คือราคาเงินสดเท่านั้นนะครับสำหรับพ่อค้าที่จะเอาไป ค้าไปขายนะครับเอาไปทำมาหากินเอาไปหามุมกินนะครับราคาท่วมๆครับ เชิญได้นะครับบริษัท ASIA จำกัดเด้อสิบอกให้สวัสดีครับ